สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ก่อนเตะนะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันในส่วนของค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้จะดูความเขาเรียกอะไรดีแปลกๆได้ไหมอะมีความแปลกๆนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วน ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะจ๊ะสำหรับคู่แรกนะจ๊ะก็คือคืนวันที่8เช้าวันที่9นะคืนวันที่8นะย้ำนะคืนวันที่8นะ ตอนตี 3นะคืนวันที่8ตอนตี 3นะก็บาเยิร์นพบกับเอ็มเปนย่านะจ๊ะนี้ก็เดี๋ยวตามไปดูกันโอเคอันนี้บอกไปก่อนนะอีกคู่หนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเราค่อยมาเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูสถิติต่างๆอีกคู่หนึ่งสเปอร์พบกับมิลานนะจ๊ะเวลาตี 3เหมือนกันนะคืนวันที่8ก็ลองตามไปดูได้ซึ่งแต่ละคู่เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งบาเยิร์นกับเอ็มเปนย่านะจ๊ะ รอบ16ทีมสุดท้ายรอบที่2แล้วนะจ๊ะก็เรียกว่าถึงเวลานั้นนะ ถ้าหากว่ารอบนี้ เอ็มเปนย่าถ้าหากว่า เขาเรียกอะไรนะชนะ ก็จะเป็นสกอร์เสมอเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มาเจอกันคือบาเยิร์นได้ไปก่อน1-0รอบนี้ดูซิว่าจะมาสู้เข่าได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาจับตาดูกันอีกทีนึงส่วนของสเปอร์กับมิลานนะจ๊ะมิลานนำไปก่อนแล้ว1แต้มเดี๋ยวมาดูว่าเนี่ยวันเนี้ยมาเยือนเขาเนี่ยจะได้หรือเปล่าทั้งคู่นี้เดี๋ยวฉันมาดูก่อนนะ บาเยิร์นเป็นอันดับ1ของกลุ่ม C นะตอนนี้นะบาเยิร์นอันดับ1ของกลุ่ม C นะ ก็โอเคแหละเขาต้องมีความสามารถพบกับอันดับ2ของกลุ่ม H นะ ทั้ง ก็กลุ่ม H อันดับ2เนี่ยยังไม่แพ้ใครมาเลยนะ ยังไม่แพ้ใครมาเลยนะส่วนอันดับ1นี่คือชนะรวดนะ ยังชนะรวดเขาไออันดับ2เขาไว้พูดผิดนะอันดับ2กลุ่ม H เอ็มเปนย่าเนี่ยก็ ชนะ3เสมอ2เรียกว่าสกอร์อาจจะยังสู้ในส่วนของอันดับ1อย่างบาเยิร์นไม่ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า ความน่าจะเป็นที่คาดว่าจะชนะกันเนี่ยนะคงจะไม่มีการยิงจุดโทษนะถ้า บาเยิร์นแพ้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มองทรงแล้วโอกาสจะแพ้ก็ค่อนข้างจะยากพอสมควรเพราะเขามีความน่าจะเป็นที่จะชนะเพิ่มเข้ามาตรงนี้ก็คือ 52% เลยทีเดียวถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นจะชนะ 52% มีโอกาสต่อเวลา 22% และเอ็มเปนย่ามีโอกาสชนะแค่ 26% เท่านั้นเองซึ่งตรงนี้ก็มองทรงแล้วคงจะลำบากพอสมควรเลยในส่วนของคู่นี้นะเวลาตี 3ก็ลองตามไปดูกันได้จ้า อีกคู่หนึ่งจ้ายูฟ่าแชมเปี้ยนเหมือนกันนะสเปอร์พบกับมิลานนะคู่นี้เรียกว่า stat น่าจะดีกว่าเมื่อกี้นี้มาดูกันนะจ๊ะใครเป็นใครกันบ้างค่อยๆดูกันไปสเปอร์เป็นอันดับ1ของกลุ่ม D นะจ๊ะ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2และแพ้1แข่งมา6ครั้งแล้วมีทั้งหมด11แต้มเป็นอันดับ1 <coughs> ของสายนี้ขอไปด้วยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะในส่วนของมิลานเป็นอันดับ2ของกลุ่ม E นะแข่ง6ครั้งมี11มี10คะแนนใกล้เคียงกับอันดับ1ของกลุ่ม D มากๆเลยแม้จะอยู่อันดับ2ก็ตามทีชนะ3และเสมอ2ในส่วน5นัดหลังสุดที่ผ่านมานั่นเอง อย่างที่บอกว่าตอนนี้มิลานนำไปแล้วนะตั้งแต่รอบก่อนได้ไปแล้ว1คะแนนถ้ารอบนี้สเปอร์ชนะนั้นเท่ากับว่าจะเป็น 0-0 แล้วก็จะมีการยิงจุดโทษต่อเวลากินจุดโทษกันก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงเพราะมีโอกาสเหลือเกินวันนี้สเปอร์มีโอกาสชนะอยู่ที่ 49% ว้าว ไม่น้อยเลยนะ 49% เลยนะมีโอกาสต่อเวลา 27% และมิลานมีโอกาสชนะอยู่ที่ 24% จ้าโอ้สองคู่นี้น่าสนใจนะตี 3ทั้งคู่เลยก็ตามไปดูได้บาเยิร์นเอมินยาตี 3คืนวันที่ 8 สเปอร์มิลานตี 3คืนวันที่ 8เช่นเดียวกันคู่นี้ไม่ดูไม่ได้นะการแข่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียกว่า พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยอย่างล่าสุดเนี่ย ก็คือเมื่อ 16 ทีมรอบที่1เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยนะก็บาเยิร์นเจอเบนย่าไปได้เป็น1-0อันนี้ที่ชนะไปนะ เมื่อวันที่โอ้ตั้งแต่วันที่15เดือน2อ่ะมิลานสเปอร์มิลานชนะไป 1-0 อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกไงที่บอกไงเดี๋ยวเขาจะมาเจอกันเนี่ยแล้วเดี๋ยวคู่ต่อไปเนี่ยนะก็คือขับบุ๊กชกกับเบนฟิก้า ซึ่งก่อนอันนี้เขาชนะไปแล้วเบนฟิก้าชนะไป2-0แล้วก็ดอร์ทมุนด์กับเชลซีดอร์ทมุนด์เชลซีก็เรียกว่าจะจบกันไปแล้วส่วนของคู่นี้ก็เตรียมสนุกสนานกันอีกแล้วลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะจ๊ะเรอัลมาดริดยัดลิเวอร์พูลไป5-2โอ้โหสนุกมากเมื่อวันที่22เดือนที่ผ่านมา นาโปลีพบกับแฟรงก์เฟิร์ตนะจ๊ะนาโปลียัดไป2-0สวยๆไลป์ซิกกับแมนซิตี้เสมอกันเฉยเลยคู่นี้ตอนแรกฉันไม่คิดนะว่าจะเป็นทรงนี้มองแล้วแมนซิตี้น่าจะไปได้แต่สุดท้ายไปไม่ได้เฉยเลยอีกอันนึงจากอินเตอร์พบกับโปตูซึ่งอินเตอร์ก็ชนะไปแบบเฉียดฉิว1-0เมื่อวันที่23เดือน2ที่ผ่านมาเท่านั้นเองก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะจ๊ะว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างพูดแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่นะก็คาดหวังว่ามันจะมีความสนุกสนานน่าขนลุกขนพอง <laughs> ใช้คำว่าน่าขนลุกขนพองแบบนี้เลยวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่นะจ๊ะพรุ่งนี้วันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า